อ้ <czyć> าวครับสวัสดีครับผมพบกับผมนายหมูกี้นะครับผมวันนี้อ้าวันนี้เราได้มารีวิวรถยนต์นะครับ vocabulary. ผม yes, วันนี้เป็นรถยนต์รุ่นเก่านะครับผมมาเป็นรถยนต์ที่ผมได้ตีเธอมานะครับวันนี้อ้าเป็นรถยนต์ที่ผมได้ตีเธอมานะครับวันนี้โอ้โหนิสสันนะครับผมเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มรุ่นจอโค้งนะครับผมคันนี้เป็นสีเขียวนะครับผมสภาพสวยมากเลยนะครับผมแล้วแม็กยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมคันนี้จากเจ้าของเดิมนะครับผมมาเทิร์นเอ็นพีสามร้อยนวาร่านะครับผมที่ร้านนะครับผมตอนเดียวนะครับผมอเราเริ่มกันที่จากน่อเลยนะครับผม กระหน้าแบบโครเมียมนะครับผมเห็นไหมครับรถยี่จะยี่สิบปีรถจะสามสิบปีนะครับผมดูกระจัหน้าโครเมียมนะครับโอ้โหเงามากเลยนะครับผมยังดูเงาสวยสดใสอย่างเดียวละครับผมมาดูไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเป็นแบบมัลติลิเฟกเตอร์นะครับผมตัวนี้ของไฟเลี้ยวข้างอยู่ครบนะครับผมสีสันน่าดูสวยสดใสนะครับผมคันนี้เทันตีนะครับผมยางเป็นหนึ่งเก้าห้า R สิบสี่นะครับผมเป็นขอบสิบสี่นะครับผมตัวนี้เป็นยางดีสโตนนะครับผมเป็นยางล้อแม็กด้วยนะครับผม ดูสภาพนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมคันนี้เพิ่งทีเดึนมานะครับผมรถสวยๆนะครับผมคันนี้อ้าวนะครับผมนะนะครับรถสวยๆนะครับผมคันนี้ให้ดูมาเลขแชสให้ดูแชสซีนะครับผมแชสซีไม่มีผุเลยนะครับผมเห็นไหมครับแชสซียังสภาพเดิมๆเลยนะครับผมเน่เน่เน่เนเลยนะครับผมแชสซีไม่มีสนิมเลยนะครับผมยังสวยอยู่เลยนะครับผมแชสซีนะครับผมมันมีพาววเลังด้วยนะครับผมตัวนี้นะนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมคันนี้ ผมเป็นสติ๊กเกอร์ในสันบิกเอ็มนะผมกระบะยังอยู่ดีๆอยู่เลยนะครับผมแม็กไลเนอร์ยังสภาพสวยอยู่เลยนะครับผมนี่นะครับผมแม็กไลเนอร์ยังสภาพสวยอยู่เลยนะครับผมคันนี้สวยๆนะครับผมคันนี้อ่ะมาดูที่กระบะข้างกันเลยนะครับผมโอ้โหกระบะนะครับผมตามการเวลานะผมอาจจะมีผุบ้างไปตามการเวลานะผมแต่ว่าสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยเลยนะครับผมนะครับผมเราลานเราไม่ได้รีวิวแต่รถใหม่แต่เดียวนะครับผมรถเก่าเราก็รีวิวนะครับผม นะครับเราก็ไม่ได mm ้ร hmm. mm ีว hmm. ิวรถใหม่อย่างเดียวนะครับผมรถเก่าเราก็รีวิวนะครับดูนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมคันนี้อืสวยมากเลยนะครับผมเป็นนิสสันพิกเอ็มตอนเดียวนะครับผมใครกำลังหาบนิสสันพิกเอ็มตอนเดียวรถเข้าหัวเข้าสวนนะครับผมตรงคันนี้เลยนะครับผมใครกำลังหารถเข้าหัวเข้าสวนคันนี้นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมอ่ให้ดูเลยนะครับผมสภาพสวยมากเลยนะครับผมอ่ดูที่ตัวรถกันเลยนะครับผมสีสันเดิมๆนะครับผม ตามสภาพการใช้งานนะครับผมรถก็จะรถก็20ต้นรถก็20กว่าๆเลยนะครับผมให้ดูสภาพภายในนะครับผมเบะยังดีอยู่เลยนะครับผมขับเป็นบาดจุดนะครับผมขับเป็นบาดจุดนะครับผมพุทธีครับผมขับเป็นบาดจุดนะครับผมเบะยังอยู่ดีเลยนะครับผมสภาพภายในถือว่ายังสวยอยู่เลยนะถึงแม้รถจะ20กว่าๆลนะครับผมมือเปิดนะครับผมโอ้มีพอร์บให้ด้วยนะครับผมตัวนี้มีพอร์บให้ด้วยนะครับผม ตัวยังสภาพสวยๆอยู่เลยนะครับผมเป็นพวงมาลัย power นะผมคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะผมเป็นพวงมาลัย power นะผมคันนี้รูสภาพสวยๆนะผมไปดูสภาพนะผมยังดูสวยๆเลยนะครับผมเจ้าของรถคันเดิมไปคุณเป็นนายกท่านเป็นนายกอบตท่านหนึ่งอยู่ที่แถวแถวบ้านนี่แหละครับผมท่านในเธอท่านเอารถมาเทินเอานะครับผมมาเทินเอารถใหม่นะครับผม EP3 รุนาวาร r a นะครับผมเป็นรุ่นจอโค้งนะผมตัวนี้ พาด so <Amazing. S 2> ันดูสวยเลยนะครับผมเนี่นะครับอ้าแลก็ดูคนขับไปเลยนะครับผมผมอะไรพาวเวอร์นะผมตัวนี้ผมอะไรพาวเวอร์นะผม่ปช่เซารยือนะครับอ้ามาดูที่เครื่องใบกันเลยนะครับผมไฟเบรกมือยังมีครบเลยนะครับผมเนี่อาจจะมัวมัวนิดนึงนะครับผมนี่ไฟเบรกมือยังมีครบเลยนะครับผมเนี่ไฟเบรกมือยังติดอยู่เลยนะครับผมว้าสวยๆนะครับผม ไฟเย่าในใช้งานได้ปกตินะครับผมไฟหน้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมกระจกเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมอ้าวเราไปดูที่ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมให้ดูเดี๋ยวดูภายในก่อนนะภายในบอกว่านี่สวยๆนะครับผมแต่ว่าก็มีขาดเป็นตามจุดนะครับผมตามการเวลานะครับรถรถก็20กว่าแล้วนะครับผมจะสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงคงไม่ได้นะครับผมรถก็20กว่าแลยนะครับผมอ้าวเราไปดูที่สภาพห้องเครื่องกันเลยนะครับผมรถเก่าขอให้เครื่องดีก็โอเคเลยนะครับผมรถสวยนะครับผมคันนี้ อ่เดี๋ยวผมขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผมอ้าวนะครับผมอ้าวฝากระโปรงเปิดฝากระโปรงไปที่เรียบร้อยนะครับผมอ้าวไปดูสภาพเครื่องนะครับผมโอ้โหรถ20กว่า,วาจะ30ปีนะครับผมสภาพเครื่องไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับผม สภาพเครื่องให้ดูเลยนะครับผมโอ้โหสภาพเครื่องมีรอยเยอะไหมนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง3,000เป็นเครื่อง2,005นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์ฝาแดงนะครับผมเขาเรียกกันนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่หารุ่นเป็นเครื่องยนต์ที่หายากมากเลยครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ในเครื่องหนึ่งที่รถที่หายากยากหายากมากมากเลยนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ฝาแดงนะครับผมมาหัว์ซีซีโตนะครับผมเป็นรุ่นนี้ไม่ได้เผาหัวนะครับผมในรุ่นอิเจคชั่นนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยยนนนนนนนตตต์์เเเป็รรรุ่่ไไไดดคคะะัััับบผผผมมม้้าหววี ให้ดูสภาพมอเตอร์เครื่องนะครับผมโอ้โหรถจะ30ปีแล้วนะครับผมสภาพนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมรอยเครื่องมีรอยเยอะเลยนะครับผมให้ดูนี่นี่ให้ดูซูมเลยนะครับผมนี่นะครับผมมอเตอยนต์ฝาแดงนะครับผมมาอันนี้นะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมขณะฝาหม้อน้ำก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาจากจะโขเดิมนะครับผมเจ้าของเดิมเป็นคนดูแลรักษารถมากๆเลยนะครับผมสีอาจจะมีการทําบ้างเป็นการเวลานะครับผมรถก็อายุเนิ่นนานแล้วนะครับผม แล้วก็จะอยู่ส0ปีนะครับผมเนี่ยแล้วก็อยู ання, <qu ie> ่ย <bah>, <aciones> <c oughs> ืนนานนะครับรถเก่านะครับผมก็ต้องมีการเก็บสีเป็นธรรมดานะครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผมสตาร์ทรอบเดียวเลยนะครับผมการติดชื่มรอบเดียวนะครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมดูนะครับเดี๋ยสตาร์ทชื่รอบเดียวนะครับผม ดูครับทีพัดเขาเลยนะครับผมดเครื่องนดีเลยนะครับผมไม่ดพัดเขามาจะมาเิเครื่องเลยนะครับวันน้มาัดเขาเลนะวันนี้วันนี้มาัดเาาเร์ตรงนี้นะครับผมอปั๊มาันเาเวอร์มาั้งวันนี้ผมารเขาเลนะครับาท่นะครับเป็นแน่เลยนะครับเป็มห้องน แต่ว่าสภาพโดยรวมมันดูสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ Nissan p i g k m ตอนเดียวนะครับผมใครกำลังหารถตอนเดียวเอาไปเข้าหัวเข้าสวนเอาไว้แกงหัวแก่ควายนะครับผมนะครับผมต้องคันนี้เลยนะครับผมสภาพสวยเลยนะครับผมเอาไว้ข้นพื้นข้นพางเข้าหัวเข้าสวนต้องคันนี้เลยครับสวยๆนะครับผมเป็นรุ่นจอโค้งนะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรุ่นฟอนเทียนะครับผมต่อไปรถคันนี้เป็นปี2,538นะครับผมตัวนี้เป็น Nissan p i c m นะครับผมเป็นรุ่นจอโค้งนะครับผมอ้าว เดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเปิดราคาแล้วผมขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะเอานะครับผมเอาเรามาเปิดราคาเจ้า닛สันบิ๊กเอ็มคันนี้นะครับผมรุ่นนี้เป็น닛สันบิ๊กเอ็มจอโค้งนะครับผมเขาเรียกว่าจอโค้งเห็นไหมครับตัวนี้มันจะดูวอลวอล์นะครับผมเนี่ย เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะเป็นนิสสันคอนเทียนะครับผมตัวนี้เราเปิดอยู่ที่ราคาที่เก้าหมื่นแปดพันนะครับผมคันนี้ราคาที่เก้าหมื่นแปดพันนะครับผมคันนี้รถสภาพสวยๆนะครับผมคันนี้เป็นรถยนต์ตัวเดียวใครกําลังหารถเข้าหัวเข้าสวนนะครับผมเข้าป่าเข้าดงนะครับผมขนวัวขุนควายนะครับผมต้องคันนี้เลยนะครับผมตอนเดียวรถสภาพสวยๆนะครับผมรถเก่าเราไม่ได้รีวิวจะรถใหม่นะครับผมรถเก่าเราก็รีวิวนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตาม เฟซเฟซบุ๊กเก่งรถบ้านไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นบนตรงหน้าจอตรงนี้นะครับผมนะฝากไปกดติดตามไยนะครับผมแล้วก็หากอยากดูรถคันจริงนะครับผมมาที่ร้านเก่งรถบ้านเลยเลยนะครับผมอยู่ตรงบ้านหนองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมอยู่ตรงถนนหมายเลขเชียงภูนะครับผมถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับผมถนนนครพนม่ธาตุพนมนะครับผมหากอยากมาดูรถมือสองรถอื่นสามารถมาดูได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องยูทูบนายมูกี้รีวิวด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงกรนี้นะครับผมครับขอบคุณครับที่รับชมและรับฟังครับผมครับขอบคุณครับ